สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมมาสู่ทุกคนพี่น้องจ้า ขี่สกูตเตอร์ฉันมีซองมือพี่น้องเอ้ยหัน เจ็บหนมดลูกพี่น้อง ทางคุ้มเนาะทางคุ้มกระตึกกระตึกกระตึก ลงตลาดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายหน่อยหนึ่งพี่น้องหักเพื่อเดาเรื่องสิได้ลงคลิปกันน่าจะประมาณประมาณแปดโมงแปดเก้าโมงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพื่อเสียนแล้วห้านอีก ไปจะมาอยู่ที่เจ๊ค่ะ ไปไปพี่น้องลงตลาดน้ำกันมานี่ หนทางพี่น้องเอ้ย สบายสบายดีป้าลุงหน่อยสิ
สบายดีปะลุง
<laughs> ไปไปพี่น้อง ก็ลงห้านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากะเปิดห้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า มาขายเครื่องซอยในเด้อไผว่าง ชีวิตใหม่พี่น้อง ได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาเนาะ ชีวิตใหม่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาขายของนำกันได้พี่น้องไผใจดีพี่น้อง ใครใจดีมาขายของช่วย
สาม สบายดี
ใครเนี่ย
ปะลุง
ใครมาเผาอาหารซอยนี้ คนสวยปะนี่
ใช่
เป็นคนสวย คนสวยของไผนี่
เป็นคนสวย
คนสวยของไผ
สวยของแม่
อ้ายแม่นบ่ลูก ตาหัวพี่น้องเอ้
แต่ว่าหนา
ย
แก่
หน้าแก่กว่าแม่ แม่นติลูก ใช่ใช่ใช่แค่พูดก่อน เพิ่นว่าหน้าเพิ่นแก่กว่าแม่ แม่นบ่พี่น้องเบิ่งซอยกัน ของเพิ่นบ่ได้แต่งหน้าเนาะบัดแม่พัดทาแป้งทาครีมหน่อยหนึ่งบัดลูกเพิ่นบ่ได้แต่งก็สิประมาณนี้แล้วนะลูก
ดำมาก
เหมือนคนจะไปเล่นตลกเลยเนาะ <laughs> ดำมากว่าซั่น ไปเผาอาหารไปลูก ไผใจดีไผดุพี่น้อง มาขายเครื่องซอยหน่อยเด้อ หับทุกเพศทุกวัยพี่น้อง บ่มีค่าโตได้พี่น้องเอ้ย คันสิมากอะ มาขายสวยพี่น้อง มาขายสวยขายด้วยใจล้วนๆพี่น้อง บ่มีบ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ย บายเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งโมงหนึ่งโมงสามสิบพี่น้อง เดี๋ยวเรื่องกำลังสิกินข้าวกินข้าวกับสามีพี่น้องกำลังให้สามีไปซื้อเพอ อยู่ห้านกับลูกสาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าก็ลงห้านก็ประมาณเจ็ดโมงเนาะ เจ็ดโมงหรือว่า หกโมงเจ็ดโมงยัง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า รู้สึกว่าคือตัวเองสิเป็นหวัดพี่น้อง เพราะว่าเปิดพัดลมพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็เป็นอันแบบว่า นอนบ่ค่อยหลับพี่น้องเอ้ยจักเป็นอะไร บ่ได้แม่นว่าคิดหลายหรือว่าอิหยังดอกเรื่องคิดนั้นบ่ได้คิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราอยู่ในโลกของเราแล้วเนาะอยู่ใน เรามีความสุขแล้วหั้นนะเราบ่ได้คิดอิหยังหลายดอกต่างแต่ว่ามันนอนบ่หลับพี่น้อง มันรู้สึกว่า ปวดพี่น้องปวดตามกระต้นกระโตปวดแอวปวดท้องปวดมดลูกแบบ ปวดลงฮอดขาพี่น้องเอ้ยปวดไปหมดบ่รู้ว่าตัวเองเป็นหยังเพราะว่า เพราะว่าตัวเองบ่เคยเป็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้พัดมาเป็นแบบนี้แล้วก็ตกใจแล้วบัดนี้ ขึ้นมาแต่ตลาดวานนี้ เป็นตั้งแต่ช่วงอันช่วงอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยเป็นช่วงอยู่ตลาดประมาณตอนบ่ายๆขึ้นมาเรือนเนาะมานั่งกินข้าวแล้วก็คิดว่าสินั่งพักผ่อนนอนพักผ่อนแต่ก็นอนพักแล้วแล้วก็ก็ยังบ่เซา จักเป็นอะไรนอนบ่หลับแบบรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกแบบนอนบ่หลับเนาะแล้วก็ ทาแป้งทาหยังก็ ก็นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยจักเป็นอะไรแบบ คือว่าเราแบบ เราสิต้องได้แบบว่าลงวัดลงวาบ่หรือว่าแบบ ไปแบบเฮ็ดสังฆทานแบบว่าสังฆทานเรือนบ่หรือว่าแบบว่าต้องไปแบบ ไปถวายอิหยังบ่ไปถวายน้ำถวาย อาหารการกินลงวัดบ่แต่ในใจก็คิดเด้พี่น้องเอ้ย คิดอยากไป ถ้าไปก็สิได้ชวนแม่เฒ่าไปเนาะแล้วก็ไปกับลูกๆไปกับพ่อเฒ่าพี่น้อง ขอแต่ว่าให้เสร็จภารกิจก่อนเนาะเสร็จภารกิจนี้ผ่านไปด้วยดี เสร็จไปด้วยดีแล้วเราก็ สิได้ไปพี่น้องเอ้ยสิได้ไปหาเฮ็ด ให้มันแล้วพี่น้อง เฟอมาแล้ว กินเฟอกับลูกสาวพี่น้องเอ้ย พริก พริกอย่ามันบ่เผ็ดเนาะลาบบ่ทุงอ่ะ เวลาเผ็ดจนสิตายเนาะ โอ้ค่ะ บวง แล้วก็มีอัน เป็นหมักถั่วพี่น้อง หมักถั่วเราจะใส่ลงไปยิบๆแบบนี้เลย
แห้งแล้ว
ใส่ผักลงไป ปานให้หมูกินบัดนี้ หมูกินก็ยังบ่ปานดอก เปลี่ยนกินข้าวเปียกกินเพอพี่น้องเอ้ยมันแบบว่ามันเบื่ออาหาร พอบาดนี้สั่งให้หมูกินบาดนี้ ปรุงได้พวกน้ำหมักเล่นอิหยังน่ะ บ่
ปรุงแล้ว
แม่นซะบ่
ชิบะซัว
อ้าว คือเป็นขาวเจ้าแล้วอยู่ซะ
มันก็เป็นอะไร
มันคือเป็นสีแนวนี้วะมื้อนี้เป็นสีแบบว่า อืม แซ่บแซ่บแซ่บมากิน
เจ้าไปสิบ่เบิด
อ๋อแม่บ่มื้อ มานั่งไว้ไว้ เธอมากินฉันสิกินเบิดได้จั่งใด ฉันบ่ได้มัก
บ่เอานะ
ฉันบ่ได้มักกินหลายปานนี้
ฉันก็บ่ได้อยากไผปานนี้
มาไว้ไว้เอาตังมา
แล้วก็อาจจะต้องหากินแล้ว
อืมอืม กินข้าวก่อนให้มันอิ่ม
ตั้งกล้องหรือบ่
บ่ เลยอ่ะ กินสิ
สบายดีปะลุง
ของปลาลุงกินเพอได้ไหม กินเพอนำกันเด้อปลาลุง
กินเพอนำกันเด้อปะลุง
กินเพอแซ่บๆกับสามี
บ่มี
สิซื้อไม้พี่น้องเอ้ยสิซื้อไม้กะ สิเป็นแบบสมๆพี่น้อง บ่สมพี่น้องลืมสิเป็นออกหวานหน่อยหนึ่งแล้วก็ ออกเผ็ดหน่อยหนึ่ง เป็นเพอลาวพี่น้องเพออยู่ในตลาดนี่แหละ ถ้วยหนึ่งประมาณ ประมาณ ซาวซาวปลายบาทพี่น้องประมาณซาวสองซาวสามบาทประมาณนี้ ถ้าเป็นไรเงินเป็นเงินลาวก็คือว่าแพง ปานว่าบ่เผ็ดเดะนี่ยังแดงเนาะ
อืมอืม จัง
คือเอาน้ำตาลมาหลายแท้มื้อนี้ย้านจางอีกแม่นบ่ บ่มีอันนั้นบ่
เขาจะตักให้
มีถั่วดินบ่
บ่
อืม อืมจอเฮียลูก กินให้มันหมดเด้อฉันกินบ่ได้หมดได้นี่ ฉันกินไม่ได้หมดนะ กินด้วยกัน หมดแล้วลูกพอละ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วตอนนี้ ก็บ่ได้เมือบ้านหาออโต้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ถ้าให้คนบางคนเนาะเพิ่นไปวิดหน้าวิดตาก่อน ดาวเรืองก็สิได้เมือยามลูกพี่น้อง เรื่องก็สิจบ จบมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แบบว่าจบเรื่องของดาวเรืองกับเขาเจ้าเนาะก็เรียบร้อย แต่ทั้งปู่ทั้งย่าก็ยังฮักแพงกันคือเก่า บ่ได้ลมกับปู่กับย่าแล้ว แต่ว่าออโต้น่ะจะได้อยู่นำย่า เพราะว่าเพิ่นก็คิดฮอดพี่น้อง ดาวเรืองก็อีตนเพิ่น แล้วก็สิให้ออโต้อยู่นำย่า บัดใหญ่แล้วเพิ่นอยากมาก็จั่งให้เพิ่นมา ก็เสมอภาคกันพี่น้อง มีแต่เอาตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้ลมกับย่าลมกับหมดคุคนแล้วเนาะ ก็โอเคตกลงกันว่า ปะพี่น้อง สุดท้ายมาก็แนวนี้แหละชีวิตพี่น้องเอ้ย ตอนรักกันมารัก แต่ตอนเบื่อตอนหน่ายมันก็ มันก็เบื่อกันง่ายเนาะ มันไปกันบ่ได้แล้วมันก็จำเป็นต้องได้แบบว่า ต้องได้ตัดความสัมพันธ์เนาะ ไคกว่ายากมื้อหน้าพี่น้อง ตัดตอนนี้ก็ดีกว่า เราไป อั่น ตัดตอนหน้ามันยาก ก็เลยแบบว่า จบตอนนี้ดีกว่า เพื่อบ่ให้เป็นภาระของไผ แล้วก็เพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะ เสียเวลาทั้งเราทั้งเขาพี่น้อง ขอบใจเด้อ ขอบใจกำลังใจหลายๆเนาะ ที่มาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ก็ จิตใจก็ยัง ยังโอเคพี่น้อง โอเคดีแล้วเนาะ ถือว่า ถือว่าไวพี่น้อง รักษาแบบรักษาจิตใจตัวเองได้ดีปานนี้ก็คิดว่าโอเคอยู่เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ๋า สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเด้อ